เสี่ยโบ๊ทเสียหายหนักครับลั่นไม่จัดมวยค่ายเฮียตี๋ ข่าวเรื่องของเสี่ยโบ๊ทนะครับที่ออกมาพูดผ่านไลฟ์สดนะครับบอกว่าภาพลักษณ์เสียหายหมดแล้วนะครับคือหลายๆท่านนะครับก็น่าจะพอทราบดีว่ามีสปอนเซอร์นี่ต้องแจ้งเพื่อนๆก่อนนะครับสปอนเซอร์ตอนนี้ถอนออกไปแล้ว2เจ้านะครับแล้วก็ทางช่องทูนะครับการที่เสี่ยโบ๊ทตอนแรกบอกจะจัดมวย3วันเนาะว่าจะจัดวันอังคารตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องไปประชุมเพิ่มในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็ต้องไปหาแนวทางนะครับว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะแก้ไขอย่างไรนะครับก็ต้องเอาแนวทางการแก้ไขไปหาเขาและก็ต่อจากนี้ครับ มวยในศึกเพชรยินดีจะไม่ยกเลิกคำตัดสินมวยชูมือคือจบนะครับครั้งนี้นะครับจะไม่ฟ้องใครลั่นนะครับครั้งนี้จะไม่ฟ้องใครนะครับที่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดเลยที่แล้วก็ที่เพื่อนๆน่าจะพอทราบดีว่ามีเขาห้ามคนนั้นคนนี้เข้าเวทีนั่นคือรายชื่อของผู้ที่เวทีนั้นก็ถือว่าตัดสินว่าเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เสี่ยโบ๊ทบอกนะครับว่าจะไม่ฟ้องใครแต่ถ้ามีอีกครั้งหน้าคงต้องให้กฎหมายช่วยจัดการพร้อมบอกเป็นยังไงด้วยครับว่าแบบ ก็ยังเห็นว่าทุกคนนั้นเป็นพี่น้องกันและก็อยากให้พี่ๆเซียนมวยทุกท่านนะครับเห็นว่าเขานั้นเป็นพี่น้องด้วยในกรณีที่เวลาเข้าไปอยู่ในเวทีนะครับ คือแกบอกว่าไม่มีใครเลยที่จะบอกว่าเฮ้ยอย่าทำเถอะอย่าขึ้นไปเลยสงสารไอ้โบ๊ทมันนะครับมีแต่บอกว่าให้ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยนะครับหรือว่าไล่กันลงเท่านั้นเองไม่มีใครนึกถึงเขาเลยส่วนกรณีที่มีแฟนมวยนะครับไปคอมเมนต์บอกว่าเสี่ยโบ๊ทนั้นบารมียังไม่ถึงเสี่ยโบ๊ทก็ยอมรับบอกว่าอ้าวผมยอมรับ ว่าผมบารมียังไม่ถึงตอนนี้ผมอายุ35ก็ไม่รู้ว่าจะพูดสรรหาอะไรยังไงนะครับในเรื่องของคำว่าบารมียังไม่ถึง และอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะครับคือเรื่องราวของ เฮียตี๋ที่99เสี่ยโบ๊ทก็พูดแยกย่อยเป็นหัวข้อเลยบอกว่ากับเฮียตี๋นะครับ ผมไม่เข้าใจเฮียตี๋จริงๆไม่รู้ว่าแบบแกมีความคิดอะไรยังไงแต่ก็ยังนับถือแกเหมือนเดิมนะ ยังมองว่าแกเป็นผู้ใหญ่ในวงการมวยคนนึงเจอก็ยกมือไหว้แต่ต่อไปนี้นะครับผมจะไม่จัดมวยเฮียตี๋มันคงจัดไม่ได้แหละ เพราะว่าถ้าพอจัดแล้วมันจะมีปัญหาต่อรายการนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเฮียตี๋แกก็คง อาจจะทำแบบนี้อีกนะครับเพราะว่าแกได้ไปฟังจากที่เฮียตี๋ไลฟ์แล้วเสี่ยโบ๊ทบอกว่าเฮียตี๋เองก็ยังมองว่าตัวเองไม่ผิด ซึ่งจริงๆแล้วนะครับก็น่าจะมีวิธีแนวทางอื่นที่เข้ามาแก้ไขกันได้หากเฮียตี๋รู้ว่ามวยตัวไหนทำผิดหรือว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นให้หาหลักฐานมาแล้วช่วยกันจัดการไม่ใช่ขึ้นไปทำแบบนั้นนะครับทำให้รายการเสียหายซึ่งเสี่ยโบ๊ทก็ได้พูดถึงกรณีก่อนหน้านี้นะครับในศึกที่มีธงน้อยต่อยกับ 3A วันนั้นเฮียตี๋ก็เหมือนจะพยายามจะขึ้นไปแต่เสี่ยโบ๊ทก็ได้เดินเข้าไปห้ามปรามไว้นะครับแล้วก็ประมาณนั้นจริงๆแล้วรายละเอียดยิบย่อยกับเรื่องของเฮียตี๋ก็เยอะพอสมควรนะครับเสี่ยโบ๊ทพูดไว้ประมาณถึงเฮียตี๋ประมาณสักเกือบ10นาทีเลยนะครับคนไหนที่อยากดูก็ลองไปดูในโพสต์ของเสี่ยโบ๊ทได้แล้วก็อีกหนึ่งความในใจของเสี่ยโบ๊ทนะครับแกก็พูดไปถึงเรื่องราวของมวยที่แบบ ของเฮียตีมีพลิกชนะทำไมเฮียตีไม่ออกมาพูดบ้างอย่างเช่นคู่ของพลอยลุ่งเพชรนะครับที่พลิกชนะเจ้าเหนือธรณีจิตเมืองนนท์เฮียตีก็เงียบนะครับหรือว่าคู่ไหนที่เป็นของเฮียตีนะครับที่พลิกชนะมาได้ราคาแพงๆอย่างเงี้ยเฮียตีก็เงียบหมดแต่พอเป็นมวยตัวเองพลิกแพ้ก็ขึ้นมานะครับซึ่งส่วนนี้เสี่ยโบ๊ทก็ไม่เข้าใจนะครับถ้าเพื่อนๆเข้าใจก็ลองคอมเมนต์มาบอกเสี่ยโบ๊ทด้วย เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกรอบนะครับก็คือ1เสี่ยโบ๊ทนะครับโดนสปอนเซอร์ถอนไป2เจ้า 2มวยวันอังคารที่ว่าจะจัดเพิ่มนะครับตอนนี้ก็ต้องไปเคลียร์กันก่อนว่าจะจัดหรือไม่จัดนะครับ3ต่อไปนี้จะไม่ยกเลิกคำตัดสินชูมือคือจบ 4ไม่จัดมวยค่ายทีเด็ด99นะครับเพราะว่ากลัวว่าหากจัดแล้วจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับเพื่อนๆครับนี่คืออัปเดตข่าวสารวงการมวยแบบด่วนๆนะครับทางช่อง YouTube Sor phattanachai ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามครับหรือว่ากดแชร์ไปให้ท่านอื่นๆได้รับดูรับชมไปด้วยกันนะครับ @x285 ครับมวยพักยกราคามาตรฐานตามเวทีนะครับใครที่ชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับที่อยากจะดูแบบสนุกๆนะครับเพิ่มอรรถรส @x285 นะครับลองกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เข้าไปก่อนครับ @x285 ครับและนี่คือทั้งหมดของข่าวคราวในวันนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุขสุขคนครับ